นะคะไปกันที่ชลบุรีกันบ้างค่ะที่โรงงาน
สวัสดีครับสาระเร็ว channel ครับวันนี้นะครับ
อยู่ เป็น
เราจะมาสอนวิธีการตั้งนาฬิกา
ลมก็เป็นลม ไปส่งโรงพยาบาล
baby G นะครับ BG 180 นะครับ
นี่เป็นภาพนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังนำพนักงาน
มาเริ่มดูกันเลยครับ อันดับแรก
โรงงานผลิตกระเป๋าของโรงงานที่
เราก็กดซ้ายล่างนะ
HA ค่ะ
ให้โหมด นาฬิกามาอยู่ที่ฟังก์ชันบอกเวลาด้านบนเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะ เสร็จแล้วเราก็ กด ซ้ายบนแช่นะ3 วิจะเห็นว่าวินาทีกระพริบ กด ซ้ายล่างเพื่อเปลี่ยนโหมด วันนี้3 โมง 2 นาทีนะครับ3 โมง 2 นาทีแล้วก็กด ขวาล่างเพื่อปรับโหมด ขวาบนนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9จะสังเกตนะครับตรงมุมบนเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัว P นะครับตัว P นี่ก็คือบอกเวลาเป็น part ของบ่ายนะครับก็คือเลข9นี่ก็คือ3 ทุ่ม เราก็ต้องกดผ่านไปก่อนเพราะเราจะตั้งเป็น9 โมงนะ9 โมง 2 นาที เห็นไหมครับจะหายไปนะครับนี่ก็คือเลข1นี่เป็นตี 1 2 3เป็นโหมดช่วงเช้า 7 8 9 9 โมง เสร็จแล้วก็ สายล่างเพื่อเปลี่ยนโหมด ด้านหลังกระพริบนะครับก็คือเป็นนาที
กันยานะครับที่บริเวณจุด
6 7
หลังถูกกลุ่ม
9 โมง
ร่างกายน้องบาสอายุ 19 ปี
5 นาที
หรือว่า
กดไปเลยครับขวาบน
น้อง พงศ์ศรีนอประจันนะครับ
ตัวนี้ไม่มีปุ่มถอยหลังนะครับเดินหน้าอย่างเดียว
ก่อนที่จะ
5 นาทีครับ
ที่วัดราช
เสร็จเรียบร้อยก็กด
จังหวัดปทุมธานี
สายล่างอีกทีเพื่อเปลี่ยนโหมด
แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายศพกลับบ้านเกิด
อันนี้95นะครับ
วันนี้นะครับ
รุ่นนี้เก่ามาก
ล่าสุดนะครับตำรวจฝ่ายสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล
จอเริ่มเสื่อมละ
3 และตำรวจสำนักงาน
ก็กดปุ่มบนเหมือนเดิมครับขวาบน
ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเฉลิมชัยมจออายุ
ปี 2020 นะครับ
19 ปี
20 ปีแล้ว
ที่บ้านพักในซอยกรุงเทพกรีฑาเมื่อช่วงเช้ามืดวานนี้ก่อนที่จะส่งตัวฝากขังศาลอาญาธนบุรี
20 นะครับ
แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหา
เสร็จแล้วก็ สายล่างอีกทีเพื่อเปลี่ยนโหมดเดือนนี้เป็นเดือนมีนานะครับวันที่ 8 เดือนมีนาก็เลข3ครับ
วินาทีก่อน
ขวาบนอีกที
ฝั่งของนาย
เสร็จแล้วก็
ที่จับกุมตัว
สายล่างนะครับ
แบบนี้ครับ
สมมติ
ไม่ได้เกิดจากความ
วันนี้เป็นวันที่8นะครับ ด้านหลังกระพริบนะครับเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ด้วย ดังนั้น
พอดูได้นะครับ
มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนๆแล้วก็มาเจอกลุ่มของผู้ตายขณะทำเหตุจากนั้นมองหน้ากันแค่นั้น เป็นสาเหตุทำให้ทะเลาะวิวาทแล้วก็ใช้มีดฟันจนได้รับบาดเสียชีวิต
เสร็จแล้วก็กดนี่เลยครับ
นอกจากคุณภูวนัยใช้แล้วหนึ่งคนศาลอาญาธนบุรีนัดฟังคำให้การอีก2คนครับนายอุวากรกองขวัญอายุ
เมื่อเราได้ครบ สัปดาห์จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรา ตั้งถูก
21 ปีเป็นพยาน
กด adjust นะครับก็คือ adjust ก็คือ
และนายกร ชัยเวชอายุ 19 ปีนะครับ
ซ้ายบนครับ
โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาผู้ตาย
นี่ ครับ ทุกอย่างมันจะขึ้นอัตโนมัติหมดเลย
ปีนะครับตอนนี้เหลือผู้ต้องหาเพียงรายเดียวครับ
พอถ้าเราตั้งถูกเนี่ยวันที่จะขึ้นเองนะครับตรงกับปฏิทิน
ส่วนผู้ต้องหาอีก2 คนยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบของจากของ
วันเดือนปีถูกต้อง อันนี้เป็นวิธีการสอนนะครับ
จับ ผู้ต้องหารวม5คน
ตั้งนาฬิกา
4
Casio BG นะครับ
และรอการออก
BG 180
2นะครับทางคุณนุกูล
มีทริคนิดนึงนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้
ผู้ต้องหาทั้งคู่ก็สังเกตการณ์
อาการที่ว่านี่ก็คือเป็นจอเสื่อมนะครับ ไม่ใช่ถ่านหมด
บ่าย 2 โมง
เปลี่ยนถ่านไปก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ
ขณะนั้นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ลองดูครับอยากจะตั้งก็ใช้ได้ครับที่บ้านถ้ามีเก่าเก็บอยู่ก็ลองมาเปลี่ยนถ่านดู
จอดติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกไฟแดง ผู้ก่อเหตุ มาถึง
แต่ถ้าว่าจอขึ้นไม่เต็มอย่างนี้นะครับ แสดงว่า
มาแล้วก็เอาเท้าถีบ
เสียนะครับ จอเสียก็คือเริ่มจะหมดสภาพแล้ว
จนมอเตอร์ไซค์ล้ม ใช้มีดไล่
ซ่อมก็ไม่คุ้มนะครับ
ตาย
สำหรับวันนี้สาระเร็ว channel ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พอก่อเหตุเสร็จ